ผมอยากพูดกับท่านตรงๆได้ไหม พอเห็นท่านเป็นนายกนี่ผมอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นครั้งแรกในการเป็นผู้แทนราษฎร จริงๆเลย เพราะถ้าความรู้ความสามารถเท่านี้ ความสำนึกเท่านี้หลายคนก็ด่าท่านไม่มีจิตสำนึก ผมว่ามันยังไม่พอนะ มันมีอะไรอีกที่จะด่าดีกว่านี้ ผมอยากจะพูดกับนายกประยุทธ์ โดยตรง
พูดกับประธานนะฮะ
ท่านมานั่งอยู่นี่แล้ว
ครับท่านได้ยิน
แต่ผมว่าพูดผ่านท่านประธานเดี๋ยวประธานจะทวง
ครับผม ครับ
ผมพาผ่านท่านประธานไปหานายก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายพันตำรวจเอกคนหนึ่ง ใช้ถุงดำคุมผู้ต้องหาตาย ตายคนเดียวครับแต่พลเอกประยุทธ์ใช้ถุงดำคุมคนทั้งประเทศกำลังจะตายไปวันละ100 200แล้วตายข้างเคียงอีกวันละเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วตายเพราะความอดอยากคับแค้น ตายเพราะการปราบ นี่คือผลงานไงในคนร้อยคนนะ ดาวบนบ่าเต็มไปหมด แสนยานุภาพน่ากลัวมาก กรีธาทัพเข้ามาแล้วแพ้ทุกแนวรบ ท่านทำสงครามกับความยากจนท่านชนะใช่ไหม ชนะที่ไหน ประเทศไทยต้องชนะด้วยกันใครชนะบ้าง นอกจากความทนของท่านเท่านั้น มันมีชนะอยู่คนเดียว พูดว่าหน้าด้านก็ไม่ได้เพราะว่าท่านประธานไม่ให้พูด ก็ไม่ต้องพูด แต่ท่านมันทนมาก แล้วคนอื่นเขาชนะอะไรกับท่าน เด็กนักเรียนก็แพ้ แพ้เพราะการปราบปรามของท่าน ท่านชนะแนวรบกับความยากจนใช่ไหม ประเทศไทยเหลื่อมล้ำมากที่สุด คนจนเพิ่มขึ้นมากที่สุดนี่ท่านชนะเหรอ ท่านจะอยู่เพื่อชนะเหรอ ท่านปราบปรามยาเสพติดได้ไหม ก็ไม่ได้แนวรบยาเสพติดก็แพ้ แพ้ราบคาบที่สุด แล้วความสงบภาคใต้ชนะไหม เป็นทหารใหญ่ยึดอำนาจแล้ว มีม.44 4 ปี แล้ววันนี้สืบทอดอำนาจมาอีก 2-3 ปีแพ้ ชาวนาก็แพ้ เกษตรกรแพ้ ชนะที่ชายแดนเหรอ ชายแดนแพ้อีก สรุปแล้วนี่ ท่านไม่ชนะท่านจะอยู่ทำไม แพ้มา7 ปีไม่เข็ดหลาบเหรอต้องการแพ้อีกไปกี่ปี หรือว่าคิดว่าจะกอบกู้ได้ไม่มีหรอกทำใจซะเถอะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมอยากพูดกับท่านตรงๆได้ไหม พอเห็นท่านเป็นนายกนี่ผมอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นครั้งแรกในการเป็นผู้แทนราษฎร จริงๆเลย เพราะถ้าความรู้ความสามารถเท่านี้ ความสำนึกเท่านี้หลายคนก็ด่าท่านไม่มีจิตสำนึก ผมว่ามันยังไม่พอนะ มันมีอะไรอีกที่จะด่าดีกว่านี้ ด่าแล้วให้เกิดสำนึกขอกราบ มือ10 นิ้ว ขอกราบวิงวอนผู้แทนราษฎรด้วยกัน ตั้งแต่ท่านประธานลงไป ให้เลิก ยกมือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสุภาพบุรุษที่แพ้ทุกแนวรบ เป็นทหารที่ดีก็ไม่ได้เพราะว่านอกแถวมายึดอำนาจเป็นนายพลมานี่เก่งอะไร รบชนะสงครามที่ไหนบ้าง มีคนเขาเล่าให้ผมฟังว่า ท่านเป็นนายพลมันเกี่ยวกับนกกาเหว่าตัวหนึ่งรู้จักไหมนกกาเหว่า นกกาเหว่าไข่ไว้ให้แม่กาฟัก นกกาเหว่าตัวนั้นน่ะมันทำให้ท่านได้เจริญรุ่งเรือง ใช่ไหม ผมไม่เชื่อเขาเขาเล่าให้ผมฟัง เพราะฉะนั้นผมจึงกลับมายังผู้แทนราษฎรทุกท่าน วันนี้ มือของท่าน จงสนองตอบต่อประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีโดยการยกมือไม่ไว้วางใจ ในวันเสาร์นี้ด้วย กราบขอบพระคุณครับ
ครับผมขอไหว้ตอบท่านขจิตนะครับ